บัดนี้เป็นครั้งที่ ห้าสิบ ตรงกับวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้านายวิมลศักดิ์ กาสินพิลา ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สมเด็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และพระเทพ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. บทสวดมหาสมัยสูตร Evamme sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti tathā bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ สุทาวสากายิกนังเทวนังเอตสังโหสิอยังโขภควาสเกสุวิหารติกปิรวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัจจิงจันจามะเตเหภิกขุสเตเหสเพเหวะอรหันติหิทัสสิหิจโลกาธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปจิตังโหติภควันตังทัสเรยภิกขุสังคัญจายนุนะมยันปิเยนะภควาเตนุส เตนุปัสสังกังมยมะอุปสังขมิตวาภควโตสันติเกปเจกคาถาภเสยมติอัตโคตาเทวตาเสยทัพพินามะภารวาปุริโสสัมมันทิตังวาพาหังปสาริยปสาริตังวาพาหังสมินเชยะเอวเมวะสุทาวาเสสุเอเวสุอัตหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุ อัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาทิตวะเอกมันตังอหังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีมหาสมโยปวัสสเนเทวกยาสมะ สมาคตาอาคตมหาอิมังธัมมสมายังทักยเตวะ ทักขิตาเยวะอภิทิตสังคันติอัตโคอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตตาภิกขโวสมทัง สมาทหังสุจิตังอัตโนอุชุกกมะกังสุสารทีวเนตานิคะเหตวะอินทิยานิละคันติปันทิตาติ อัตโคปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเสตวาขีรังจิตวาปริคังอินทคีรังอุหจมะมะเช โอหจมะมะเชเตจรันติสุทาวิมาราจกุมาตาสุทันตาสุสุนคติอัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสนังคตาเสนเตขมิสันติอภยภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอระโหภควาภิกขุมันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตังหุติตถาคตังทัสยะ ทัสสยะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุอติตมัทนาอันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมเปภควาภควันตานังเอตปรมะเยวะเทวตาสันนิปติตาภะเหสุสุอเหสุสยทัปปิมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทนาอันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมเปภควันตานังเอตระปะ เอตปรมะเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยทัปปิมหังเอตระหิอติคิสมิภิกขเวเทวกายนังนามติกิตยิสมิภิกขเวเทวกายนังนาม นามานิติสิสมิภิกขเวเทวกายนังนามานิตังสุนัขสาธุกังมนัสสิกโรธาภาสิสมิติเอวังมเตติโขเตภิกขุภควาโตปัจจโสสุงภควาเอตทวุจะ สิโลกมนุ สิโลกมนุกัสสามิยถะภูมาตทัสสิตาเยสิตาคิริขพลัง ปหิตตาสมาหิตาปุหุสีหามสันนินาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทาวิปัสสนามนาวิลา พิญโยปัญจสเตยตวาวเนกปิรัตเวตโตอมตยิสถาสวะเคสสเนระเตเทวกายาอภิกตาเตวิชนะถาภิกโวเตจะอัตปะมะกลุงสุตวาพุทธศาสนัง เตสัมปตุละหุยานังอมนุสานัทัสนังอปเกสตะมันถาคุงสห สหัสสังอัฏฐสัตลิมสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานังมัทสุมอปเกนันตามัทถคุงทิสาสปาพุทธาอาหุมปัญจสาพังอภิญญายายะ วะวะกิตวานะจักขุมาตะโตอมตยิสัทธาสาวเกสัสเดระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชญาถาภิกขโวเยโวหังกิตยิสมิกิละหิอนุปุปโสสัตตสหัสสาวยะขาคุมากัปปิรัชวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนโมทนามะอภิกัมมงภิกขุนังสมันติงวนังจะ สหัสสาเหมาวตายะขานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนโมทนามะอภิกัมมงภิกขุนังสมันติงวนังสาตาคีราติสัสหัสสายะขานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสสิโนโมทนามะอภิกัมมงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเจโสรัสสหสายะขานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานะมันโตยสสิโนโมทนามะอภิกัมมงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามินตาปัญจสตายะขานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานะมันโตยสสิโนโมทนามะอภิกัมมงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชคหิโกวิปุลสามิเวสานังปิญโยนังสัตตสหสัง ยะขานังปุริปสติกุมพิโรราชคหิโกโสปะคาสามิติงวานามปุริมันจทิสังราชาทัตตระโทปัสสะสติยะคันธปานังอธิปติมหาราชายสสิสวปุตตปิตสหพหาว อินทนามามหาปะระอิทิมันโตชุติมันโตวานามันโตยสสิโนโมทนามะอภิกัมมงภิกขุนังสมิติงวานามทักขินันจทิสังราชาวิรุโหตปัสสะสติกุมคันธนัง กุมคันทัน กุมพันธานังอธิปติมหาราชายสสิสวปุตตปิตสหพหาวอินทนามามหาภารา อิทิมันโตชุติมันโตวานาวันโตยสสิโนโมทนามะอภิกัมมงภิกขุนังสมิติงวานังปัจจิมันจทิสังราชาวิรูปุโคปัสสะสติรังคานังอธิปติมหาราชายสสิสวปุตตปิตสหพหาวินทนามามหาภาราอิทิมันโตชุติมันโตวานาวันโตยสสิโนโมทนามะอภิกัมมงภิกขุนังสมิติงวานังอุตรัญจทิสังราชาวิกุวิโรตปัสสะสติยะคานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตปิตสหพหาวุอินทนามามหาภาราอิทิมันโตชุติมันโตวานามันโตยสสิโนโมทนามะอภิกัมมงภิกขุนังสมิติงวานัง ปุริมาทิสังทัตตาระโททักขิเนรวิโลหโกปัจฉิเมเนรวิรูปโขกุโรอุตรังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาลันทันละมานาอัทสูงวเนกับรัตเวเตสังมายาวิโนทัสสาอาคูวัญจานิกาสาธามายากุเทนตุวิเตนตุวิภูจวิตุสหจันทโนกามเสโทจะคินุมันโทนิมันทุจะปนโทโอปมันโนจะเทวสุโตจะมันตะเลจิตตเสโนจะคันทโพละโลราชาสโนสาโพ อาคูปัญจสิโขเตวะติมพิรุสุริยวัชชาเอเตจันเยจะราชโนคันสภา คันธภาสหาราชุพิโมทนามะอภิกามงภิกขุนังเสมิติงวานังอาทาคูนภาสานาคาเวรสราสหตชกากัมพาลสะตาราอาคูปยาสหายติพิยมุนาทัตตารัชจะอาคูราคายสสิโนเอราวันโนมหานาโคสุปะคาสมิติงวานังเยนาคาราเชสหาสหารันติทิพาทิชาปะเขวิสุทธจักขัวเวหายสาเตวนาชาปตาจิตตาสุปนาอิติเตสนามังอภัญจทานาคาราชานามาสีสุปันนโตเคมะมะกสีพุทธุสันหหิมุจหิอุปหายันตานาคาสุปันนาสารมะกังสุพุทธัง จิตตาวรชหะเทนะสมุทังอสุราสิตาภตาโลวัสวัสเสเตอิทิมันโตยสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสาเวปจิตติสุจิติจะปหาล ปหาลโทนมุจิสหาสัน Satañca baliputtānaṃ sabbe verocanāmakā, sannayhitvā baliṃ senaṃ rāhubhaddamupāgamuṃ, samayodāni bhaddante bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาสุเมจยสสะสหเมตากรณกายิกาอาคูเทวายสสิโนทัสเสเตทัสสะทากายาสเพนะนตวันเนโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสสิโนโมทนามาอภิกามงภิกุนังเสมเทงวานามเบนตุจะเทวาสหริจะอสมาจะทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมคูปุลขิตายุริยสุปนิสาเทวาสุริยมคูปุลขิตานาคตานิปุลขิตวาอาคูมนวราหกาวัสุนังวัสโวเสโทสโกปะคะปุรินทัตโททัสเสเตทัสสาทากายาสัพเพนานะตะวันเนโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสสิโนโมทนามาอภิกมุงภิกุนังเสมติงวานังอัฏฐาคูนะ อัฏฐาคูสหภูเทวาเสรมัคคีสีเลขาลิวะอริตกาจโรชาจะอุมาบุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุรยะรุจิราอาคูอภูวัสวะเนสิโนทัสเสเตทัสสาทากายาสพเพนะตะวันเนโนอิทิมันโตชุติมันโตวานะมันโตยสสิโนโมทนามาอภิกมุงภิกุนังเสมติงวานัง สมนามหาสมนามนุสสามนุสุตมาหิต หิทธาปทุสิกาอาโคคูมโนปทุสิกา อาทาคูหริโยเทวายโยจิโย เยจโลหิตวาสิโนปลาคามหาปลาคาอาคูเทวายสสิโนทัสเสเตทัสสะทากายาสพเพนะตะวันเนโนอิทิมันโตชุติมันโตวานะมันโตยสสิโนโมทนามาอภิกามงภิกุนังสิมติงวานังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคานัสสะสหโอทาตะไคหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขนาสทามตาหาราคจามิสกายยสสิโนทนยังอาคาปชุญโยโยทิส โยทิสาภิวิสติทัสเสเตทัสสะทากายาสัพเพนะตะวันเนโนอิทิมันโตชุติมันโตวานะมันโตยสสิโนโมทานามะอภิกามงภิกุนังสมิติงวานังเขมิยาดุสิตายามากทักกาจยสสิโนสบิตกาลามะเสธาจุตินามาจาอาสวานิมานาลติโนอาคูอัฏฐาคูปรินิมิตาทัสเสเตทัสสะทายา กายาสัพเพนะตะวันเนโนอิทิมันโตชุติมันโตวานะมันโตยสสิโนโมทานามะอภิกามงภิกุนังสมิติงวานัง สัทเทเตเทวานิกายาสัพเพนะตะวันเนโนนะ มันวายเยนะอาคันฉุงเยเจนเยสทิสาสหปาวุฒชาติมะคีรังโอคตินามานาสวังทักเขโมคตาลังนาคังจันทวสิตาติจังสุภามาปรมโตจาพุตาอิทิมโตสหาสนังกุมโรติโสจะสุปะคะเสมิติงวานังสหัสพมโลกานังมหาภามาปิติตติอุปปโนชุติ มันโตพิสมากายโยยสสิโสทัสเสสะอิสราอาคูปัญเจกะวัสสวัตติโนเตสัญจามัสโตอาคาหริโตปริวาริโตเตจะสะเพอภิกันเตสินเทเทวสภามะเกมรเสนะอภิป กามิปัสสะกันหาสามัติยังเอถาคันทัตถาพันทัตถาลาเคธามาธามัสสุวาสมันตาปริวาเลถะมาโวมุจิตาโกทินังอิติตามหาเสโนกันหาเสนังอภิสยิปนินาตระมหัจจสลังกตวานะเพระวังยะถาปวุสโกเมโคธนายันตุจิวิชุโกตถาสุปจุทาวติสังพุโทอัสยังวเสตัญจะสะพังอภิญญายะวะวะกิตวนะจกุมาตะโตอมตยิสัทธาสวเกสัสนิรเตมารเสนาอภิกันตาเตวิสิยาถาภิกว เตจะตะปะมะกลุงสุตวาคุสสะสาสนังวิตาละเคหิปะกมุงเนจันโลมันพินชยุงสัพเพวิสจสังคามาพยาติตายสสิโนโมสันติสหพุเตหิสวกาเตชเนสุตาเต บุสจุลชยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสารตนะตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสีเทวานารยปรเมสุราสิทธิปามันตอินทาจตุโลกาลาคัมภีรขกาสมุทธาภูตุงคังคาจ สภามะชัยยะประสิทธิปวันตุเตชัยยะชัยยะเทรนิเทรนิอุทธิอุทธีนาทีนาเทชัยยะชัยยะขะคนละตนนิสัยนิไรไสเสนะมิรุราชพลนรเชชัยยะชัยยะคัมภีรสวมพีนเคนทะนาคีปีศาจภูตกาเลชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโลคี ชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธานะมุขชาชัยยะชัยยะวรุณมุขสาตาชัยยะชัยยะจำปาทินะคะกุลขันทกชัยยะชัยยะขจคนนตุลงสุกาลภูชงสีหพยคทีปาชัยยะชัยยะวรุณมุขยาจาชิตะชิตะเสนาลีปุณสุทธินาลีชัยยะชัยยะสุขาสุขา สุขาชีวี ชัยยะชัยยะธรณีตะเลสัทธาสุชัยยะชัยยะชัยยะธรณีสันตินสัทธาชัยยะชัยยะมังคลาศรัญญาภวเคชัยยะชัยยะวรุณยะเขชัยยะชัยยะละกเสสุรภุชเตชา ชัยยะชัยยะพาเมนทกนาชัยยะชัยยะราชาธิราชาชัยชัยยะชัยยะปฏิวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโรหาโล หรินเทวาชัยยะชัยยะพามาสุรโขชัยยะชัยยะนาโควิรุณหโควิรุปโขจันทิมาลวิอินโทจเวนะเตโยจะกุเวโรวิรุณโนปิจะอัคคิอัคคิวยะ อัคคิ อัคคิวายโยจะพุน จะปาชุนโหกุมโลทัตตารัตโกอัฏฐารสามหาเทวาสิทธิตาปัสสะอัทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชัยยะลาโมภวันตุเตชัยยะธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชัยกรรมเอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะสุทธิภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลัง ชัยโยปิพุทธะสิริมโตอายามัสสะ อายามัสสะจะปาปิมโตปราชโยอุโกสยัมพุติมันเตปโมทิตาชัยยตถาภามคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธะสิริมโตอายามัสสะจะปาปิมโตปราชโยอุโกสยัมพุติมันเตปโมทิตาชัยยตถาอินทคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธะสิริมโตอายามัสสะปาปิมโตปราชโยอุโกสยัมพุติมันเตปโมทิตาชัยยตถาเทวคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธะสิริมโตอายามัสสะปาปิมโตปราชโยอุโกสยัมพุติมันเตปโมทิตาชัยยตถาสุปานาคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธะสิริมโตอายามัสสะ มัสสะจปาปิมโตปราชโยอุโกสยัมพุติมันเตปโมทิตาชัยยตถานาคคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธะสิริมโตอายามัสสะมัสสะจปาปิมโตปราชโยอุโกสยัมพุติมันเตปโมทิตาชัยยตถาสภามคณามเหสิโนชยันตัวพุทธิยามุเลสกยนังนันทวัฒโนเอววังวิชโยโหหิสยสุสยมังคะเลอปาทิตะปาลังเกสีเสปฏิมีปุคะเลอภิเสเกสัพพพุทธนังอัคปโตปโมทติสุรคันตังสุมังคลังสุปะ พาตังสุหุติตัง สุขโนสมุตหุตุจะสุยิฏฐังพมจริสุปทักขินังกายากรรมังปัจจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังพินิธิเตปทักขินาปทักขินานิกตวะระพันตเทปทักขิเนเตอัฏฐารถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโลคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยติภิสุนันตุพนโตเยเทวะอสมิงฐานเนอธิกตาทีขายุกาสทาหนตุสุขิตาหนตุสัพพทาละคันตุสัพพสัตตานังละคันตุสัจจินาศาสนังจากติปัฏฐนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรถายุตตกาเลปวัจตุวัสังวัสสาวรหกาโลคาจุปัฏฐวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจุติตาสุขังอรหันตุยถาระหัง บทสวดธรรมนิยามสุตังเอวเมสุตังเอกังสัมปยังภควาสาวัตถิยังวิหรติเจตวันเนอนา อนากปินทิกัสสะอรเมตถโขภควาภิกขุอมันเตสีภิกขโวเตพระสันเตติเตภิกขุภควโตปัจจสุสุภควาเอตทโวจา อุปทาวาภิกขเวตถาคตนังอนุปทาวาตถาคตนังทิตาวะสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามจัสสะเพสังขารานิจติตังตถาคโตอภิสสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอจิกติเทเสติปัญจเปติปัสสเปติวิวารติวิภัชติอุตนิกโรติสัพเพสังขาราอนิจติอุปทาวาภิกขเวตถาคตนังอนุปทาวาตถาคตนังทิตาวะสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขติตังตถาคโตอภิสัมพุช ชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอจิกติเสเสติปัญจเปติปัสสเปติวิวารติวิภัชติอุตนิกโรติสัพเพสังขาราทุกขติ อุปทาวาภิกขเวตถาคตนังอนุปทาวาตถาคตนังทิตาวะธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอติคติเทเสติปัญจเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภัชติอุตเนกโรติสัม สัพเพธัมมาอนัตตติอิทัมมโวจะภควาอัตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภิสนันทุนเต บทสวดพระเจกรัตคาถาแปลอติตังนวะคามยะนปิตกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพะวงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะถาจิตตังปหินาตังอปาตตะยนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนั้นจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหีรังอสังกุปังตังวิธานะ วิธามันุรุหเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแงนคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อาเจวกิจมาตาปังโคชัญญามรังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำในวันนี้ใคร จะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นหิโนสังขารันเตนะมเหเสนะเมจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชสิ่งมีเสนามักย่อมไม่มีสำหรับเราอเว เอวังวิหารมาตปิงอโหรันตามาตานิตังตังเวพระเทกระตุติสันโตอจิคเตมุนี มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าจะผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจกเวคณะ แปลสัมเพสังขารอนัจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมายาปณิตัมพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเราเป็นความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิจจตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณัง เมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตาคนที่จะสังเวชอายังกโยอจิรัมร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตายวิญญาโนขันปราจากวิญญาณจุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเศษสติจากนอนทับปฏิวิงสิ้นแผ่นดิน กลิงคลังเอวะบุรุษดังว่าท่อนไม้และต้นฟืนอนิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวาจาสังขารังสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปทาวายธรรมิโนผู้มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปชิตวานิรุจันติคันเกิดขึ้นแล้วเริ่มดับตายไป เตสังมุปสโมสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรันติจะสัตว์ทั้งหลาย ทั้งปวงกำลังตายอยู่มรินสุจมาริสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายตเทวหังมริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอตสังเสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิจิยังกิจิกุสลังกัมมังสัพเพหิปเตหิเปตกตังมุญญานังอนุโมทันตุสุตันตุพนโตเยเทวะอสมิงฐาเนอธิกตาติขยุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปะโมจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปะโมจันตุสัพเพยยติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปะโมจันตุสัพเพอายติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปะโมจันตุสัพเพปิสาสัพเพยัคขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปะโมจันตุสัพเพอจิ จริยุปัจจายะสุขิตาโหนตุทุกขาปะโมจันตุสัพเพนคตาสุขิตาโหนตุทุกขาปะโมจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปะโมจันตุสัพเพสามัตินังสมิชันตุวะ <coughs> ปุจจบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอคันติมยะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมยะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมยะอิติภควา บทสวดปฏิทานาคาถายาทิวันตาสันติวิหารวัสุนีตุเปคะเลพุทธิคะเลเตหิงเตหิงตาธรรมะทะเลนะปุพันตุพุชิตาสุทิงคะเลเทระวิหารมันเตเลเทระจมัจจานวกาจพิกวสารมิกาธนมติอุปสกาคามาจเทสานิคามาติอิสราสัพพนพุทธาสุกิตาภวันตุเตชะลาพุชาเยปิจันทสัมภวาสังเสสัจตาอัตโภ วปปติกานิยานิกังธรรมวรังตติจเตสัมเพปิทุกขสากลุนตุสังขยังตาตุจีรังสตังธรรมโมธรรมตาราจปุคลาสังโฆโหตุสมโควะอัตยะเจหิตยะจะอัมเหระกตุสัตตโมสัมเพปิธรรมจาริโนวุติสัมปาปุเนยามะธรรมเมอริยปเวทิติปัสนาโหตุสัมเพปิสัมนิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวจโตกาลเทววัสตุวุติภวยสัตนังสมิตังเนติเมทนิงมาตาปิตาจะละจังนิจังละคันติปุตตกรรมเอวังธรรมนันราชโนปจังรัตตุสัพพทา บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. บทสวดสุมังคลคาถา Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัย อันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจน ขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเจ้าทั้งหลาย ผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมฤตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการด้วยเทอญ สาธุ